สวัสดีครับมาพบกันนะครับนะ Happy Man กับ pdamobis.com นะครับวันนี้ผมจะ มาแกะกล่องเจ้า Yeelight นะครับคือตัว Yeelight LED เนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Ceiling Smart Ceiling นะครับก็คือเป็นโคมไฟติดเพดานนั่นเองแต่ว่า Smart ก็คือสามารถ ใช้รีโมทนะครับปรับ อุณหภูมิสี ของแสงที่ออกมาได้ แสงขณะเป็นแสงสีต่างๆที่ออกมาได้นะครับสามารถควบคุมได้แล้วก็อาจจะหรี่แสงเร่งลดแสงได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ สั่งตรงมาจาก GearBest นั่นเองนะครับผม GearBest Yeelight ก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งที่เป็นออนไลน์นะครับ คราวนี้จะมาแกะกล่องอันนี้คือยังไม่ได้ใช้งานแหละมาแกะกล่องให้ดูว่ามีอะไรบ้างสภาพกล่องก็อย่างที่เห็นครับเพราะว่า เนื่องจาก มีการ Import เข้ามานะครับมีการสั่งซื้อมาจาก GearBest เนี่ยก็ การจัดส่งหรืออะไรเงี้ยพัสดุถ้าหากเลือกแบบดีๆหน่อยก็อาจจะนะครับอาจจะสภาพดีแต่ว่าคราวนี้คือเราแบบเลือกแบบชิปแบบถูกๆเนี่ยมันก็ จะมีลักษณะประมาณหนึ่งนะครับทุกครั้งที่ผมสั่งมาจากต่างประเทศเนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้ตลอดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันแกะกล่องจริงแกะไปแล้วแหละจริงอันนี้ได้รับรางวัลด้วยนะครับ Red Dot Award ปี 2017 นี่เองนะครับปีนี้ล่าสุดเลยนะครับตัว Yeelight เนี่ย จริงหลังจากนี้มันจะมีตัวของ Xiaomi นะครับที่เขา ร่วมมือกับ Philips นะครับที่จับมือออกมาด้วยนะครับอาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวกล่องก่อนนะครับ แกะกล่องนะครับกล่องก็ถือว่าใหญ่นะครับ Made in China แน่นอนนะครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ พอเดี๋ยวนะครับมี ตรงด้านล่าง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่ มีสเปคบอกกันนะครับเป็นภาษาจีนนะมีโมเดลมีจำนวนวัตต์นะครับกำลังวัตต์เนี่ยอยู่ที่ 28 วัตต์นะครับก็คือใช้ไฟบ้านของเราได้เลย220 โวลต์นะครับ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ 0.127 แอมป์นะครับFrequency นะครับ ความถี่น่าจะเป็นความถี่ไหมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ 2,700K เอาไม่ใช่ frequency นั่นเป็นเฮิรตซ์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น K นี่เป็นหน่วยอะไรเหมือนกัน นะ รองรับ Android นะครับ iOS แน่นอนก็คือ Mi Home นะครับ อาจจะเป็น Yi Home นะครับแต่ดู Yi Home Camera หรือเปล่าไม่ใช่น่าจะเป็น Mi Home อันนี้คือจะเป็นตัว Product นะครับนี่ครับก็คือจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ ตัว Mi Home นะครับของ Mijia Work with Mijia ก็จะเป็น solution ของตัว Smart Home ของ Xiaomi นะครับตอนนี้กำลัง พยายามทำบ้าน ให้เป็น Smart Home โดย budget ที่ต่ำซึ่งจริง budget ต่ำเนี่ยในปัจจุบันก็ยังหลายตังค์อยู่นะครับตัว Smart Home ที่จะเป็นสุดฉลาด แกะกล่องมาแล้วกล่องก็จะเป็นโฟมติดมาอย่างก็โอเคนะครับ มีคู่มือนะครับ คู่มือเนี่ยเป็น ภาษาจีนนะครับ เป็น Yeelight นะครับ ภาษาจีน นี่ครับภาษาจีนทั้งหมดเลย มีวิธีการติดตั้งนะครับ มีแอปนะครับ มีติดตั้งขั้วสายตรงนี้คือจะมีสายว่าที่เข้ามาตัว ในระบบเนี่ย อย่าลืมว่าขั้วบวกขั้วลบมันจะมี ground นะครับ กับขั้วกับสายไฟนะครับ กับแหล่งจ่ายไฟขนาดเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีรีโมท มีตัวสกรูน็อตนะครับ มีตัวพุกนะครับสำหรับอัดไว้บนตัวฝาผนังหรือ ceiling หรือบนเพดานนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเป็นภาษาจีนนะครับ มีตัวรายละเอียดต่างๆ บอกเอาไว้ค่อนข้างครบ แล้วก็มี บัตรรับประกันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าในประเทศไทยซื้อมาหากจะเคลมก็ต้องไปนู่นแหละครับ จีนแหละครับ ส่งกลับไปที่จีน ก่อนเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็นตัวรีโมทนะครับ เห็นว่ารีโมทก็คือเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แกะมาดูก็ได้ ตัวรีโมท จริงๆ ถ้าเราไม่ได้ใช้แอป แล้วก็สามารถใช้ตัวรีโมทตัวนี้เป็นการ control ก็ได้แค่ให้เป็นรีโมทแอร์นะครับ ขนาดก็จับ กระชับมือดีนะครับผมอันนี้ เร่งลดเสียง ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่มีเสียงเร่งลดไฟนะครับหรี่ลดไฟ เปิดไฟนะครับ อันนี้ M น่าจะเป็น manual นะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ on off นะครับ ก็สามารถปิด on off ได้ไม่ต้องไปกดที่สวิตช์แล้วเรามีรีโมทอันเดียวนะครับ หรือหากใครมีที่เป็น universal นะครับ ก็คาดว่าน่าจะใช้ตัวรีโมทตัวนี้ได้นะก็ใช้ฐานที่เป็นแบบ น่าจะเป็น จะไม่ได้ว่าขนาดอะไรอันนี้มีฐานมาให้แล้วด้วย นะครับเขาเป็นCR 2032หาซื้อไม่ยากนะครับ 2032 นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนั่นเองครับ ไม่กี่บาทหรอก โอเค นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ 2032 CR 3เป็นขนาดฐานกลมนะครับ ก้อนกลม หาซื้อได้ทั่วไปก็เป็นรีโมทนะ โอเคครับ มีตัวนี้ จริงๆก็มีอันนี้แหละที่เป็นพุกนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสกรูตัวน็อตนะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้น ก็ต้องดูล่ะครับว่าใส่ตรงช่องไหนบ้างนะครับ ก็ต้องไปติดฝาผนังข้างบนนู่นเลยนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นตัว โคมไฟนะครับ จะเห็นว่าโคมไฟเป็นลักษณะนี้ ที่สำคัญก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย ด้านบนก็จะบอกว่ามี ไม่อาจจะไม่เห็นเห็นไหมไม่เห็น ตึง ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตปรับกล้อง ขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ ด้านบนไม่เห็นอีกสิ อันนี้เป็น Yeelight นะครับ ก็คือเป็นสเปคแหละที่แปะเอาไว้ข้างกล่องตะกี้นี่ครับ อยู่ด้านล่างและด้านบน มีอุณหภูมิด้วยครับ 40 องศาครับ ถึง 65 องศานะครับ มีตัว ID ติดอยู่ มีมาตรฐานต่างๆ ครบนะครับ ตรงนั้นนี้ ตัวโคมตัวกล่องเนี่ยเหมือนจะเป็นพลาสติกแต่ว่าอาจจะเป็น ไม่ใช่เป็นแก้วครับ ดังนั้นน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ตัวโคมเนี่ยก็คือจะเป็นโครงเหล็ก อันนี้เป็นโครงเหล็กนะครับ และด้านล่างตัวนี้ ด้านหลังนะครับเห็นว่าเรามีสวิตช์ไม่ใช่สวิตช์สิเป็น ตัว เอาไว้ ปุ๊บ เปิดฝาตัวเปิดนะครับเหมือนจะเป็นตัวที่ดันนะครับ ก็ล็อกแน่นหนาดีนะครับเป็นตัวล็อก ตรงนี้เห็นว่าเป็นสำหรับที่ คล้ายๆเป็น หลอดไฟนะครับจะเป็นตัวหลอดไฟที่อยู่น่าจะอยู่ด้านบนตรงนี้เราเปิดไม่ได้นะครับอันนี้คือเป็นล็อกปิดตายเลยนะครับ ก็จะเปิดได้แค่นี้เราเปิดมาได้แค่นี้เองนะครับ ข้างในก็จะเป็นพวกอาจจะเป็นพวกวงจรกับตัว หลอดไฟนะครับที่อยู่ด้านในซึ่งแกะไม่ได้จริงๆน่าจะแกะได้แหละแต่แกะแล้วก็อาจจะ สภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะดูแล้วมันอาจจะไม่มีล็อกที่แกะนี่ครับมันจะมีรูอยู่ นะดูแล้วอาจจะแกะยากครับมันค่อนข้างแน่นนะครับเขาทำมาเท่านี้เลยนะครับตัวที่สำคัญก็คือตัวนี้ ฝานี่ครับที่เขาอธิบายไว้ ก็คือต้องให้เอา เข้านะครับ มี N กับ L นะครับ เห็นว่ามีตัวอักษร N กับ L ก็เอาเข้าให้ถูกขั้วก็จะเป็นตัวสายไฟปกติครับเสียบเข้าไปสายทองแดงนะครับ เสียบเข้าไปให้ถูกขั้วถ้าไม่ถูกขั้วเนี่ยก็อาจจะบึ้มระเบิดได้นะครับไม่แน่ใจระเบิดหรือเปล่าแต่ก็ไม่ควรลองนะ ก็ไม่ดีเพราะว่าราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วรูพวกนี้ก็คือเหมือนกับเอาไว้แบบเสียบ เจ้าตัวน็อตนะครับกับสกรูนะครับ ที่แล้วแต่ว่าเราจะยึดตรงช่วงไหนนะครับผม ก็ยึดตัวนี้ไปก่อนปึ๊บ แล้วพอยึดเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยก็ค่อย เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเพราะว่ามัน จะแน่นครับมันจะง่ายครับ นี่ครับดันลงไปปุ๊บสมมติว่าเรา ติดที่เพดานแล้วเนี่ยเราติดแค่นี้ก่อนไปก่อนนะครับติดไปก่อนแล้วก็ เอาตัวนี้เอาตัวหลอดไฟเนี่ยเข้า ยัดลงมานะครับ ถามว่าหลุดไหมมันก็ไม่หลุดนะครับก็แน่นดีนะครับ เห็นว่า ค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่ได้ต่อดังนั้นตัวแอปเนี่ยก็ยัง ไม่ได้ใช้งานนะครับผม วันนี้ก็คือจะมาแกะกล่อง ให้ชมกันว่าเรามี อุปกรณ์มาประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว Yeelight ที่สำคัญคือได้รับตัว award ด้วยนะครับในการดีไซน์ด้วย ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับคนที่อยากจะมี บ้านที่ฉลาดนะครับซึ่งอันดับแรกเนี่ยก็เริ่มอาจจะเริ่มด้วยแล้วแต่เลยอันนี้ผมเริ่มด้วยตัว หลอดไฟนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมเอาไว้เดี๋ยวคงใช้งานแล้วเดี๋ยวดูรีวิวกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาแกะกล่องกันก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ